งานเปลี่ยนหัวเทียน ของเครื่องตัดหญ้ารุ่นนี้นะครับ ปัญหาที่ยิ่งใหญ่คือถอดฝาครอบนี้ไม่ออกนะครับ หากจะรุนแรงก็มันก็จะเป็นรอยนะครับ เพราะว่ามันติดช่วงคานนี่นะตรงนี้นะตัวล็อกคานนี่นะครับ ล็อกคานก็จะมีตัวเนี่ยประคองล็อกก้านล็อกตัวนี้ไว้ที่ว่าเป็น ประคองไม่ให้ก้านนี้หักนะครับ หักง่ายหรือเสียหายนะครับ เหมือนสร้างความแข็งแรงให้เครื่องตัดหญ้านี่นะครับแบบเข็นแบบเล็กนี่นะครับแต่มีปัญหาตอน เปลี่ยนหัวเทียนนี่ครับพอเอาออกป๊บมันก็จะ ง่ายขึ้นเห็นไหมครับหัวเทียนอยู่ตรงนี้ ก็ จะอึดอัดหน่อยครับคลายน็อต1 2 3 4 4ตัวแล้วก็ ช่วงนี้อีก5ตัว แล้วก็ฝาครอบนี้อีก1ตัวเป็น6ตัวนะครับถึงจะออกนะครับ ก็มาฝากกันนะครับหากเจอ เครื่องหน้าตาแบบนี้ ให้ปลดตัวนี้ชุดนี้ออกหมดเลยนะครับจากตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ก็จะทำให้เราเปลี่ยนหัวเทียนได้ง่าย หากใครรุนแรงก็อย่าทำให้มันเป็นรอยหรือแตกหักก็ตามสะดวกนะครับ <laughs> แต่ผมไม่แนะนำนะครับรื้อได้คือรื้อนะครับ สวัสดีครับ